สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถแมคโคร Huina รุ่น 580 ตัวเหล็กทั้งคันนะครับ อันนี้จะเป็นบรรจุภัณฑ์เป็นกระเป๋าหนัง อย่างดีนะครับ เรามาดูในตัวรถในตัวกล่องกันมีอะไรให้บ้าง ในตัวกระเป๋านะครับ จะมีคู่มือให้ มีตัวรถ แล้วก็ แบตเตอรี่ พวกอุปกรณ์ที่ชาร์จต่างๆนะครับ ที่ชาร์จจะเป็นแบบ USB สามารถเสียบอะแดปเตอร์ของมือถือโทรศัพท์ทั่วไปได้เลยนะครับ การชาร์จ 1 ครั้งต่อการเล่น ครั้งแรก ให้ชาร์จ 3 ชั่วโมงก่อนนะครับ 3 ชั่วโมงนี้เล่น แบตตัวนี้เล่นได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เป็นแบต ICR 2,000 มิลลิแอมป์ 7.4 โวลต์นะครับ ภายในกระเป๋า จะมีอุปกรณ์เสริมคือหัวเจาะ แล้วก็หัวคีบ สามารถเปลี่ยนกับตัวบุ้งกี่ได้นะครับ แล้วก็มี ชุดรีโมทเป็นจอยสติ๊กนะครับ ตัวรถจะเป็นเหล็กทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูตัวรถ จริงๆนะครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกตัวรถจะเป็นเหล็กทั้งคันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 7 กิโลได้ จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยฮะ ส่วนประกอบ นี่เป็นช่วงล่าง ล้อนำ ยืดหดได้ ทุกอย่างหมุนได้หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ดูยังไง ดูที่ไฟนี้นะครับ ไฟนี้โรงงานจะทำมาให้ใหม่ เป็นหลอด LED ส่องสว่างนะครับ มาดูที่รีโมทกันนะครับ รีโมทจะเป็นรีโมทจอยสติ๊ก ด้านหลังจะให้ใส่ถ่าน 2A 3 ก้อน นี่นะครับ แล้วก็ตัวรถให้ใส่แบต ที่มีมาให้ เปิดรีโมท ตัวนี้จะปรับเร่งช้าเร่งเร็วได้ตามนิ้วมือที่เราควบคุมนะครับ การควบคุมการทำงานเหมือนรถจริงทั้งหมดนะครับ ตัวเดิน เรามาดูปุ่มควันกันนะครับ ปุ่มควันใช้ปุ่มนี้ นะครับ นี่ปิดเสียงได้ ส่วนมากเวลาเล่นให้ใช้ปุ่มควันอย่างเดียวดีกว่า เสียงไม่ต้องไปเปิดก็ได้ฮะ ตัวนี้เป็นรถรุ่นใหม่ที่สุดที่โรงงานได้ผลิตออกมานะครับ ตัวกระบอกข้างในเขาจะใช้ เป็นตัวเหล็กทั้งหมดนะครับ นั่นจะเป็นกระบอกรุ่นใหม่ของรถ รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ ของเดิมเป็นไง ของเดิมจะเป็นพลาสติกตัวสีเหลือง ซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การสึก จะมีมากกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กไปเลย เป็นเหล็กทั้งอันนะฮะ